ตัวอักษรสีน้ำเงินสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ PODCAST ที่ สี่สิบห้า กันแล้วนะเย่ นี่ก็คือใกล้จะ ห้าสิบ มากแล้ว แล้วก็ดีใจมากๆแล้วด้วย เพราะว่า คือเอาจริงๆทำ PODCAST ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วมั้งไม่รู้นะจำไม่ได้แล้ว แล้วก็หยุดไปพักหนึ่งแล้วก็เพิ่งมาเริ่มทำให้เพื่อนๆต่อนะ ก็จะพยายามอัพเรื่อยๆนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่คิดถึงไลฟ์ใน Facebook หรืออาจจะมาไลฟ์ใน YouTube ก็ได้นะ แต่ว่าขอจัดการตัวเองสักพักหนึ่งไม่แน่ เดือนหน้าอาจจะมีไลฟ์นะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกที แล้วก็ตอนนี้ตัวอักษรสีน้ำเงินเริ่มลง community ก็คือชุมชนของตัวอักษรสีน้ำเงินใน YouTube แล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากอัปเดตความรู้หรือว่าอยากได้ความรู้ที่เป็นบทความก็สามารถไปอ่านได้ใน community นะคะ หรือว่าไปอ่านได้ในเพจ Facebook ตามลิงก์ข้างล่างใน description เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดถึง สาม สาเหตุที่นิยายขายไม่ปังนะคะ แต่ว่ามีคำพูดหนึ่งที่เราได้ยินมาก่อนที่จะมาคุยถึงเรื่องนี้ก็คือ ดอกไม้แต่ละดอกอะยังบานไม่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นน่ะเราเชื่อว่านิยายแต่ละเรื่องก็มีเหตุผลของมันในการเติบโตนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องมาลอง เอาจริงๆอะ คือ คือเอาจริงๆนะ พอ พอเรามาคุยเรื่องนิยายไม่ปังเนี่ย มัน ตอนแรกที่คิดอะ ตอนแรกที่คิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเลยอะ คิดว่ามันค่อนข้างจะมีหลายสาเหตุอยู่ แต่ว่าพอคิดไปคิดมาเราคิดว่ามันน่าจะมี สาม สาเหตุหลักๆที่ค่อนข้างสำคัญมากๆ ซึ่ง สาม สาเหตุเนี่ยค่ะ มันจะ มันจะเป็นสาเหตุหลัก รองจากย่อยๆ จากอันอื่นที่เราคิดมาแล้วประมาณนี้เนาะ โอเค งั้นเรามาดู สาม สาเหตุหลักที่ทำให้นิยายไม่ปังกันเลย หนึ่งก็คือ หนึ่งเลยนะ อันนี้ตัวอักษรสีน้ำเงินคิดว่าแบบค่อนข้างพูดเยอะมาก พูดหลายคอนเทนต์เลยก็คือความสม่ำเสมอในการลงงาน ถูกไหม อันเนี้ยคือ คือบอกเราว่ามันพูดไปหลายคอนเทนต์มาก คือที่มันไม่ปังอ่ะ เพราะเราลงงานไม่สม่ำเสมอด้วย อันนี้ค่อนข้างสำคัญ คืออย่าลืมว่างานแต่ละงานอ่ะ เหมือนที่เราเคยบอกไปแล้วในหลายๆพอดแคสต์ว่านักเขียนใหม่ก็ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นงานมันก็จะต้องถูกดันลงไปเรื่อยๆ แล้ว เวลาถูกดันลงไปเรื่อยๆเนี่ย โอกาสที่นักอ่านเขาเข้ามาแล้วเขาจะเห็นนิยายเราเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะน้อยมาก นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เราลงงานสม่ำเสมอเนี่ย มันทำให้งานของเราอ่ะ มันอยู่ในเพจ มันอยู่ในการโชว์อันดับต้นๆเสมอ อันนี้ค่อนข้างมีความสำคัญมากเลยนะ แล้วก็คือความสม่ำเสมอเนี่ย มัน มันไม่ได้แค่แบบช่วยให้งานอยู่อันดับต้นอย่างเดียว มันยังเพิ่มฐานแฟนคลับได้ด้วย เพราะอะไร เพราะยิ่งเราลงงานเยอะ นักอ่านเขาก็มีผลงานของเราให้อ่านเยอะ มีการติดตามเยอะ แถมยังเพิ่มการติดตามในแต่ละช่องทางให้เราด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งรายตอนหรือ อีบุ๊ก หรือใน Facebook หรืออะไรก็ตามที่เราใช้คุยกับนักอ่านของเราเนี่ย เรา เขาจะเห็นงานเราอยู่สม่ำเสมอ เนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความสม่ำเสมอในการลงงานค่อนข้างสำคัญ แต่ในฐานะที่เราเป็นนักเขียนถามว่าเราเข้าใจไหมว่างานเนี่ย บางทีเราก็ไม่ได้คิดออกตลอด คือเราเข้าใจงานไม่ได้คิดออกตลอด แต่ในตอนที่คิดได้อะ อย่าหยุด แค่นั้นเอง คือบางครั้งอะ เราตัวเราเองเนี่ย บางครั้งเราเคยทำนะ คือพอคิดไปได้เรื่อยๆ เราคิดว่า เฮ้ย มันนานแล้วอะ แบบอยากหยุดไปทำอย่างอื่น เฮ้ย จริงๆ เราทำอย่างนี้จริง แล้วพอแบบ เออ สามชั่วโมงแล้ว หยุดดีกว่า แต่ทั้งๆที่สมองเรามันยังแบบ ยังคิดได้อีกนิดนึงอะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามันยังไปต่อได้ก็อย่าหยุดเนาะ อันนี้สำคัญเช่นกัน แล้วก็ข้อสองนะคะ สาเหตุที่ทำให้นิยายไม่ปังก็คือระยะเวลาในการลงงาน อืม ระยะเวลา มันหมายความว่า ไม่ใช่ระยะเวลาสิ มันคือเวลาในการลงงานต่างๆ เช่น งานรายตอน งานรายอีบุ๊กเนี่ย ถามว่าเราอัพงานตอนกี่โมง กี่โมง บางคนอัพงานตอนตีสามอย่างเงี้ย จำได้ไหมข้อหนึ่งที่เราบอกว่างานที่อัพอะ มันก็ถูกดันลงเรื่อยๆ แล้วเราถามคำหนึ่งมันจะมีใครไปอ่านนิยาย อันนี้เราพูดถึงรายตอนนะ ที่แบบที่เราเลือกเวลาลงได้อะ แต่เรา อีบุ๊กอะโอเคเราเลือกไม่ได้หรอก เพราะว่าพออัพไปเสร็จระบบมันต้อง proof ก่อนมันถึงจะลงได้ใช่ไหม โอเค อันนั้นมันก็ว่ากันไป แต่ถ้าเป็นรายตอนหรืออะไรเงี้ย เพื่อนๆช่วยดูเวลา ช่วยดูเวลาแบบว่าในการอัพนิดนึง อย่าไปลงตอนตีสามนะ นะจ๊ะที่รัก เพื่อนๆคิดดูนะ ไปลงตอนตีสามแล้วใครจะดูอะ นึกออกปะ มันไม่มีคนดูไง ทีนี้พอมันไม่มีคนดูอะ มันก็กลายเป็นว่าแบบ เอ้า ฉันลงไปแล้วไม่มีคนดูทำไงล่ะทีเนี้ย นึกออกไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาลงงานน่ะ ให้ดูเวลาด้วย นะจ๊ะที่รัก ทุกคน เพื่อนๆนักเขียนทุกคน อย่าไปลงงานตอนที่มัน มันไม่ได้มีคนอ่าน อ่ะ เวลาที่มีคนอ่านกี่โมงบ้างคะพี่ เวลาที่มีคนอ่านสังเกตง่ายๆเลยค่ะ ช่วงเช้า ก่อนไปทำงาน เจ็ดโมง หกโมง จริงๆหก ประมาณหกโมงครึ่งถึง ประมาณแปด หกโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งนี่ก็คือ prime time ตัวหนึ่ง แล้วก็ prime time อีกตัวหนึ่งเลย คือเราจะไม่ลงงานเที่ยงอยู่แล้ว prime time อีกตัวหนึ่งเลยก็คือ prime time อีกเวลาหนึ่งเลยก็คือจะเป็นช่วง เอ่อ ประมาณ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบแปดนาฬิกา จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา อันเนี้ยคือ prime time อีกช่วงหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถลงได้นะคะ ก็ <coughs> ก็ไปเลือกลงกันดูนะ แต่ว่า อ้อ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วคือรายตอนนะ อันเนี้ยราย รายอีบุ๊กที่เราพูดไปแล้วว่า โอเค อีบุ๊กอะ เรากะเวลา เรากะเวลาไม่ได้หรอก แน่นอนเราเลือกไม่ได้ เพราะว่าเราลงไปเสร็จอะ เอ่อ เขาก็ต้อง คือทาง คือทางแพลตฟอร์มก็ต้องใช้เวลาในการ proof นิดนึงใช่ไหม ก่อนที่จะลงงานเรา แต่เราเลือกวันที่ได้ นึกออกไหม เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเขาจะ proof งานประมาณ เอ่อ สองวันถึงสี่วันประมาณนี้นะ ถ้าเขา ถ้าเรารู้อยู่แล้วอะ เราก็เลือกวันที่สิ เราจะไปลงกลางเดือนไหม มันจะมีใครซื้อนิยายเราไหมล่ะ เออ มันก็มีคนซื้อแหละ แต่เราสมควรไปลงไหมล่ะกลางเดือนน่ะ ไอตอนที่เขาใช้เงินกันไปหมดแล้วอะ เราสมควรไปลงไหม ถามตัวเองนะ ถามตัวเองก่อนนะ เราต้องลงต้นเดือนไหม เราต้องลงต้นเดือนไหม นึกออกไหม แล้วเราทำโปร เราทำโปรเพิ่มได้ไหม เออ เราก็ทำได้นะ เพราะมันเป็นต้นเดือนไง ยังไงคนก็แบบ นะ นะจ๊ะ ยังไงนักอ่านก็ต้องแบบ เออ ต้องมีเงินเหลือบ้างแหละนะ ต้นเดือนนะ คนเรานะ คือเราก็ต้องคิดให้ดีว่าควรลงวันไหน แล้วโปรเนี่ยควรทำเมื่อไหร่ เพราะว่า มันเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าของนักอ่านนะจ๊ะ ที่รัก นักเขียนที่รักทั้งหลายทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเป็นรายตอนให้เลือกลงตามเวลา ถ้าเป็นรายอีบุ๊กให้เลือกลงตามวัน โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะ นะจ๊ะ ทีนี้มาดูข้อที่สาม อันนี้สำคัญที่สุด สำคัญมากๆ สำคัญ สำคัญ ก็คือการทบทวนตัวเอง ย้ำ สำคัญที่สุด ก็คือการทบทวนตัวเอง คือ ถ้าเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือหาเพื่อนที่สนิทที่ไว้ใจเนี่ยมาอ่านนิยายเรา หรือไม่ก็แบบอะไรนะ นักเขียนเดี๋ยวนี้ที่เขาทำกันก็คือแบบลองแบบแลกกันอ่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ อันเนี้ยคือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็อีกวิธีรองลงมาที่ง่ายหน่อย แต่ว่าอาจจะเจ็บปวดหัวใจนิดนึงสำหรับนักเขียนหลายๆคนก็คือการรับฟังคอมเมนต์ของนักอ่านที่เป็น เขาเรียกอะไรอะ บรรดานักทำลายล้าง ความตั้งใจของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบว่า คือฉันคอมเมนต์ได้เต็มที่ทำไมอะ ฉันอยากคอมเมนต์ ฉันก็คอมเมนต์ได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถามว่ามันโอเคไหม มันก็ไม่ได้โอเคมากนะจ๊ะที่รัก อ้อ แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งก็คือที่อยากจะบอกก็คือลองหาที่ปรึกษา อันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว คือถ้าเราศึกษาด้วยตัวเองเนี่ย คือเราต้องมองตัวเองให้รอบด้าน แบบ แบบรอบด้านแบบไม่เข้าข้างตัวเองด้วยนะ คือมองตัวเองแบบที่ถ้าเป็นบรรณาธิการมองเขาจะมองเรายังไง นึกออกไหม แต่บอกเลยว่าถ้าเรามองตัวเองแล้วส่วนใหญ่อะน้อยมากที่เราจะไม่เข้าข้างตัวเอง เพราะฉะนั้นอะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องกล้าวิจารณ์ตัวเองแบบตรงๆ อันเนี้ย มัน มันไม่ค่อย มัน มันหายากที่แบบเรา เราจะวิจารณ์ได้ขนาดนั้น เราเป็นคนเขียน เราจมอยู่กับงานตลอดเวลา ฉะนั้น งานเรามัน มันยากที่เราจะมองเห็นเนาะ แต่ทีเนี้ยถ้าเรามีที่ปรึกษาหรือมีคนที่คอยอ่านแล้วเป็นที่ปรึกษาให้เราอะ อาจจะทำให้งานมันง่ายขึ้นและเปิดมุมมองอะไรได้กว้างขึ้นเนาะ โอเค ซึ่งเร็วๆนี้ตัวอักษรสีน้ำเงิน จะมาเปิดคอร์สที่ปรึกษานิยายนะคะ ก็ ก็ฝากติดตามในเพจ Facebook แล้วกัน เพื่อนๆจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค มีอะไรยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็คือจะ คอยลงให้เรื่อยๆในเพจ ตอนนี้ก็เริ่มอัปเดตบทความเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยเนาะ แล้วก็ยังไงก็ ลองเอาวิธีที่เอาสามสาเหตุที่นิยายขายไม่ปังเนี่ยไปแก้กันดูนะคะ หวังว่า PODCAST นี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เช่นเดิม ถ้าต้องการถาม หรือแสดงความคิดเห็นหรือพูดคุยสามารถ ทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการสดกดกดสดสดกด Subscribe นะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ เขียนคอมเมนต์ฝากไว้ให้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ แล้วก็หวังว่า PODCAST นี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เจอกัน PODCAST หน้าค่ะ แล้วก็ ตัวอักษรสีน้ำเงินเชื่อว่าความรู้คือเส้นขอบฟ้านะคะ แม้เราจะเห็นว่ามันสุดแล้ว แต่สุดท้ายแล้วมันจะไปได้อีก ตัวอักษรสีน้ำเงิน สวัสดีค่ะ